แบ่งขายที่ดิน สองร้อย ตารางวานะครับ ตำบลดอยฮาง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ และมีอีกแปลงหนึ่งครับ ที่ติดที่ดินแปลงนี้ สองร้อย ตารางวานะครับ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวานะครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ อยู่บ้านดอยฮาง ตำบลดอยฮาง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายฮะ ตัวนี้ สามล้านห้าแสนบาทนะครับ ติดกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมดูกันครับลูกค้าสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ ตอนนี้เราอยู่ต่อจาก อี พี เมื่อกี้นะครับ ที่ว่าบ้านพร้อมที่ดินบ้านวิลล่านะฮะ สี่ล้านห้าแสนบาท อ่า มาดูแปลงนี้ครับ อ่า ติดกับบ้านวิลล่าเมื่อกี้ อี พี ก่อนหน้านี้นะฮะ ก็มาดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ แล้วก็ที่ดินแบ่งขายนะครับ จากหนึ่งไร่สามสิบสี่ตารางวาแบ่งขายออกอยู่ที่สองร้อยตารางวานะครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าถนนคอนกรีตนะครับ ด้านนอกแปลงนะฮะที่เห็นที่รั้วกำแพงตรงนี้นะครับ ที่จะแบ่งขายเป็นสองร้อยตารางวานะครับ ก็แปลงนี้ห่างจากถนนลาดยางถนนสายหลักเชื่อมหมู่บ้านนะครับ ประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับ ก็อยู่บ้านดอยฮาง ตำบลดอยฮาง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายครับ ตรงจุดที่ดินผืนนี้นะครับ หนึ่งไร่สามสิบสี่ตารางวานะครับ จุดที่แบ่งขายคือจุดที่ว่างๆที่เป็นสวนลำไยตรงนี้ครับทางเจ้าของจะแบ่งออกขายอยู่ที่สองร้อยตารางวาเท่านั้นนะครับ ก็แบ่งเป็นหนึ่งงานนะฮะ งานละหกแสนบาทนะครับ จะเป็นสองงาน หรือลูกค้าจะซื้อสองงานก็ได้ หรือว่าซื้อแบ่งแยกเป็นหนึ่งงานก็ได้นะครับ เฉลี่ยงานละหกแสนบาทเท่านั้นนะลูกค้านะฮะ อยู่ตำบลดอยฮาง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายเพียงแปดกิโลเมตรเท่านั้นนะครับลูกค้าแปลงนี้จะแบ่งเป็นสองล็อกละล็อกละหนึ่งงานนะครับ จำนวนสองล็อกด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นสองงานนะครับ หรือสองร้อยตารางวานะครับ ก็ขายอยู่ที่ล็อกละหกแสนบาท หรือสองงานหนึ่งล้านสองแสนบาท ลูกค้าสามารถจะซื้อหนึ่งงานก็ได้ หรือซื้อรวมทั้งสองแปลงเป็นสองร้อยตารางวาได้นะครับ ลูกค้า ก็เจ้าของจะแบ่งออกโฉนดให้เลยนะครับผมแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองเชียงรายแปดกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากบิ๊กซีบ้านดู่นะฮะ ประมาณสิบสี่กิโลเมตรนะครับ ก็เจ้าของบอกว่าก็ยังมีแปลงด้านข้างนะที่เป็นบ้านนะฮะ ขายเช่นกันนะครับ ก็คือ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวาที่ตรงที่เห็นตรงนี้นะครับ มันเพราะมันติดกับแปลงนี้นะฮะ ลูกค้าสามารถซื้อบ้านหลังนี้ได้แล้วก็ซื้อพื้นที่เพิ่มเติมจากแปลงนี้ได้เลยนะฮะ ก็ที่ดินที่จะแบ่งนี้ก็คือ สองร้อย ตารางวานะครับ เฉลี่ยงานละ หกแสน บาทเท่านั้นนะฮะ หนึ่งล้านสองแสน บาทครับ ตำบลดอยฮาง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย การเดินทางสะดวกสบายครับ ใช้ถนนบายพาสฝั่งตะวันตกหรือถนน เอ่อ เด่นห้านะฮะ เข้ามาตรงจุดนี้ก็สะดวกเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่สองที่บอกว่า สามร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวาเป็นโฉนดนะครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ คือหลังนี้ที่เจ้าของบอกว่าแปลงนี้ก็ขายนะครับ ลูกค้าสามารถขยายได้เลยนะครับ ขยายเป็นสองแปลงเลยนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะลูกค้านะ อันนี้ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวาขายยกแปลงเลยทีเดียวนะ สามล้านห้าแสนบาทนะครับ บ้านหลังนี้ก็ติดพื้นที่ที่จะแบ่งขายตรงนี้นะฮะ รู้สึกแปลงนี้ก็ประมาณ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะ เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ มีสิ่งปลูกสร้างอยู่นะฮะ ที่มีโรงจอดรถนะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นคอกที่เลี้ยงวัวนะฮะ อันนี้คือคอกที่เลี้ยงวัวไว้นะของบ้านหลังนี้นะครับ นี่ครับ ก็หน้ากว้างเลยทีเดียวนะฮะ แปลงนี้นะครับ ก็ลูกค้าสามารถซื้อเฉพาะแปลงนี้ก็ได้นะ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวานะฮะ เป็นบ้านนะ สามล้านห้าแสนบาทนะฮะ หรือจะซื้อพ่วงกับแปลงที่แบ่งขายเมื่อกี้สองงานก็ย่อมได้นะครับ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดใน บ้านหลังนี้ พอดีวันนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่ไม่เลยได้รีวิว ตรงในตัวบ้านนะครับ ก็ดูรอบๆบริเวณรอบๆก่อนแล้วกันนะลูกค้านะฮะ ตรงที่เห็นด้านหน้านี่คือยุ้งข้าวนะลูกค้านะฮะ ไม่ใช่บ้านนะครับ เป็นยุ้งเก็บข้าวนะครับ ก็ตรงหน้านี่ก็เป็นที่สามารถจอดรถได้นะฮะ หรือโรงเก็บอุปกรณ์ที่ เจ้าของเก็บไว้นะครับ ที่เห็นนี่ก็คือที่เลี้ยงวัวนะฮะ บรรยากาศดีครับ ด้านหน้าก็เป็นภูเขานะฮะ ใกล้ชุมชนนะครับ ถนนหนทางเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะครับ อ่า อันนี้คือส่วนของด้านหลังก็จะเป็น นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นโรงครัวนะ ครัวแยกออกไปนะฮะ จากตัวบ้านนะครับลูกค้าเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นผนังกำแพงนะฮะ ที่เจ้าของทำเคลียริ่งเอาไว้นะฮะ รูปแบบทรงนี้จะคล้ายเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะลูกค้านะฮะ ก็ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ สามล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะครับ อันนี้คือส่วนของที่เป็น กำแพงที่แบ่ง จากแปลงเมื่อกี้นะฮะ ทั้งหมดสองแปลงนี้เป็นพี่น้องเดียวกันนะลูกค้านะฮะ ขายก็ขายด้วยกันนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อแยกได้นะ จะซื้อที่ดินเปล่าเมื่อกี้ฮะ หนึ่งงานนะฮะ หกแสนบาท หรือ จะซื้อบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวานะครับ สามล้านห้าแสนบาทนะฮะ สามารถซื้อแยกขายได้เลยทีเดียวนะครับ อยู่บ้านดอยฮางฮะ ตำบลดอยฮาง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ ห่างจากตัวเมืองเชียงราย แปด กิโลเมตรนะ ห่างจากสนามบินท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะฮะ สิบหก กิโลเมตรนะ บิ๊กซีบ้านดู่ สิบสี่ กิโลเมตรฮะ แล้วก็สำนักงานเทศบาลตำบลดอยฮางประมาณ สอง กิโลเมตรฮะ แล้วก็จุดท่องเที่ยวนะฮะ กะเหรี่ยง ปางช้างกะเหรี่ยงรวมมิตรนะฮะ ประมาณ สิบ กิโลเมตรนะฮะ ก็หากสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถทักไลน์กันมาได้นะฮะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด นะฮะ หรือทักไลน์ ไอ ดี มานะฮะ ไอ ดี ไลน์ฟองหอมครับ F O N G H O M ครับ ก็ฝากทั้งสองแปลงด้วยนะครับ ลูกค้านะฮะ จุดนี้คือที่ดินที่แบ่งเป็นสองงานนะฮะ หรือล็อกละหนึ่งงานนะครับ ร้อยตารางวานะครับ เอ่อ แนวดินน่าจะ ถึงตรงที่จอดรถตรงที่เห็นนะฮะ คือจะเกือบเกือบติดตัวบ้านพอดีนะฮะ ถ้าสองงานนะครับ เพราะว่าเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่สามสิบสี่ตารางวานะครับ การแบ่งอัตราส่วนเนี้ย อาจจะชนตรงขอบตรงนี้ฮะ ตรงที่ลงจอดรถตรงนี้นะครับ ลูกค้า หน้ากว้างสองงานนี้ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เป็นด้านนอกกันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงนอกแปลงนะครับ อ่า ตอนนี้นอกแปลงอยู่ที่สองงานนะครับ ลูกค้า มีกำแพงนะฮะ แล้วก็ ตรงข้ามนี่จะเป็นที่เนินที่ว่างเปล่านะ ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ ตรงข้ามนี้นะครับ แล้วก็ติดจากสองงานนี้ก็จะเป็น อ่า หน้าแปลงของที่ดินพร้อมบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวา สามล้านห้าแสนบาทนะครับ นี่ครับ คือให้เห็นสภาพด้านหน้าทั่วไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็เอกสารโฉนดทั้งสองแปลงเลยนะครับ ยอมรับทุกเงื่อนไขนะครับ ลองทักไลน์กันมาดูนะครับ หรือทักโทรคุยกันมาดูนะครับ ก็ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวานะฮะ สามล้านห้าแสนบาทนะครับ ก็ไม่ไกลจากถนนสายหลักถนนลาดยางนะฮะ ใกล้ๆชุมชนนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับ บรรยากาศดีล้อมรอบด้วยภูเขานะ สาธารณูปโภคครบครันนะครับ การเดินทางที่แสนสะดวกสบายนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับท่านใดที่มีอสังหาริมทรัพย์นะฮะในจังหวัดเชียงรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้าน คอนโดอพาร์ตเมนต์หรือหอพักหรือ อาคารพาณิชย์ที่ต้องการให้เชียงรายขายที่ดินนะโปรโมททาง Facebook ทาง YouTube นะฮะก็ทักไลน์กันมาได้หรือโทรศัพท์มาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด นะฮะกับแอดมินนะคุณนพดลนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะฝากแปลงทั้งสองแปลงนี้ด้วยนะครับ อยู่ตำบลดอยฮางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ